ขอบคุณนะคะที่มาดูเรา เรา horny ไหมอะ horny พอไหม แล้วดูแล้วดูบิกินี่เราดิบิกินี่เราแบบสั่นตามหนมนมเราอะ วันนี้ไม่มีบ้องนะคะ วันนี้เราจะมาเป็น horny horny girl นะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ตัดไปของอันนี้ไปสองละอ่ะ เออ มา ต่อ ไอ้กด กูได้ตกหน้าแบบเสียแล้วเชี่ยแล้วกูต้องทำยังไงยังไงวะเนี่ยเออเดี๋ยว แล้วต้องทำยังไงวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นตกแล้วนะหนึ่งสองสาม โอ๊ย แก โอ๊ย พอละ <laughs> เดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน ลบลบลบทิ้งเชี่ยเดี๋ยวคอนเทนต์บินอีกละเดี๋ยวเดี๋ยวบินอีกละเดี๋ยวตายละมามามา นี่อันนี้ลบนี่ลบเออ นะอีกรอบหนึ่งนะ ไอ้เชี่ยลุกได้ อ้าวโอเคมา อืมจะจะลุกนั่งแล้วนะมา สองสาม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอเค โอ้ยโอ้ย เชื่อ อะไรอ่ะ พวกฮอนี่ทำอะไรกันอ่ะ ยังเหนื่อยอยู่ปะเนี่ย <laughs> Very good very good อะไร มาไปขอให้ไม่ดุกนั่งขอให้ไม่ดุกนั่ง อุ้ยเดี๋ยวลูกสั่งลูกสาวให้คุณต้นดิ <laughs> ลูกสาวให้คุณต้นดูนะคะมาทุกคนสามสองหนึ่งแต่เรเรเรโอ้ยเชี่ยเทียนภาษาติด
Five minutes later.
เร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  เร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  พอละพอละเดี๋ยวติดเหลืองแต่เดเดเด แต่เดเดคุณต้นคะคุณต้นลูกสั่งให้แล้วคะชอบไหมชอบไหม พอละ พอละพอละพอละ
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし、やっていこう。いい探そうか。ど、どっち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 。逆。どっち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 。え、逆。あ、あー。